อีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงที่ยังไม่มีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ทางเราได้นำมาเรียบเรียงใหม่จากผู้ที่บอกเล่า แล้วนำมาเล่าสู่กันฟังในที่นี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแถบบ้านของเจ้าของเรื่อง ซึ่งมีพื้นที่เป็นป่าสลับซับซ้อน มีหน้าผากั้นระหว่างประเทศไทยกับฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน สมัยนั้นการเดินทางเข้าไปนั้นยากลำบากมาก ยิ่งหน้าฝนการเดินทางแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆ ชาวบ้านจึงอาศัยอยู่กันแบบพึ่งฟ้าพึ่งลมพึ่งธรรมชาติ กินอยู่และรักษาตัวเองจากสิ่งแวดล้อมในป่า ทั้งสมุนไพรพืชผักและสัตว์ป่าที่มีไว้ เป็นอาหารอยู่อย่างมากมาย การเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะพึ่งพาทั้งสมุนไพรและคาถาอาคม ที่ต้องใช้ควบคู่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ หายบ้างไม่หายบ้างตามความหนักเบาของโรคภัย ผู้ที่ให้การรักษาชาวบ้านจะเรียกกันว่าพ่อเฒ่า แกมีความรู้เรื่องสมุนไพรมากมาย และมีวิชาอาคมแก่กล้า ขนาดที่ว่าเจ้าของเรื่องเคยเห็นมาแล้วกับตาเมื่อสมัยเด็กๆ และเคยรอดตายจากการช่วยเหลือของพ่อเฒ่ามาแล้วด้วย ชาวบ้านจึงให้ความเคารพนับถือแกเป็นอย่างมาก เพราะแกเป็นที่พึ่งสุดท้าย และเป็นที่เดียวของหมู่บ้าน หากไม่สามารถเดินทางเข้าไปในเมืองได้ แกจะไม่คิดค่ารักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายอะไรกับชาวบ้านแม้แต่น้อย ส่วนมากชาวบ้านจะหยิบยื่นให้เอง เท่าที่มีเช่นของกินของใช้ แกจะไม่รับเงินทองของมีค่า เพราะแกบอกว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะเท่าที่ชาวบ้านให้มานั้นก็พอกินพอใช้แล้ว ความที่แกมีนิสัยชอบช่วยเหลือคน ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ก็เลยทำให้ชาวบ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงกัน 2-3 หมู่บ้าน ก็มาให้แกช่วยเหลือไม่เคยขาด จนเป็นเรื่องที่รู้กันเป็นอย่างดี แล้วเรื่องที่สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวบ้านก็เกิดขึ้น เมื่อมีชาวบ้านหมู่บ้านใกล้เคียง มาขอความช่วยเหลือ เป็นชายวัยกลางคน แต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนของสองหมู่บ้านใกล้ๆกัน เพราะไม่เคยมาให้พ่อเฒ่าช่วยเหลือมาก่อน โดยมีอาการปวดท้องมาอย่างหนัก พ่อเฒ่ารู้ได้ทันทีว่า ถูกของกระทำมา แต่ไม่รู้ว่าใครทำหรือถูกทำมาจากไหน แกก็ทำพิธีถอนของออกโดยที่ไม่ได้ถามไถ่อะไรมากมาย หลังจากที่ทำพิธีได้ไม่นาน ของก็พุ่งออกมาอย่างง่ายดาย แต่ว่าพุ่งออกมาเข้าร่างของพ่อเฒ่าแทน ไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้คาดคิดอะไรมาก่อน ว่าของในร่างของชายที่มานั่น จะตั้งใจพุ่งเข้าหาและทำร้ายตนเอง ในสภาพที่แก่ชรามากแล้วของพ่อเฒ่า แม้ว่าจะมีวิชาอาคมอยู่มากพอตัว ก็ไม่อาจทนพิษความเจ็บปวดได้ไหว พอที่จะช่วยตัวเองได้ทัน แกดิ้นพล่านทุรนทุรายอยู่ไม่นานมากนัก ท่ามกลางเสียงหัวเราะชอบใจของชายคนนั้น เลือดสดๆทะลักออกจากปาก แล้วก็ขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของชาวบ้านหลายคน ที่มารอขอความช่วยเหลือจากพ่อเฒ่า สร้างความตกใจและโกรธแค้นชายวัยกลางคนคนนั้นมาก ว่าเป็นต้นเหตุให้พ่อเฒ่าต้องตาย แถมยังพูดจาลบหลู่ไม่เกรงใจชาวบ้าน ว่าพ่อเฒ่าที่ใครว่าเก่งนักเก่งหนา ทำไมมาตายเสียง่ายดายซะแบบนี้ นึกว่าจะแน่สักแค่ไหนกัน พูดได้แค่นั้น ชาวบ้านที่พาญาติพี่น้องมา ก็พากันกระโจนเข้ารุมทำร้ายชายวัยกลางคนนั่นทันที จนสภาพ สะบักสะบอมแทบกระอักตายทีเดียว สุดท้ายก็ต้องพากันห้ามและปล่อยให้หนีไปอย่างทุลักทุเล ท่ามกลางความเดือดดาลของชาวบ้านที่อารมณ์ยังคลุกรุ่นอยู่ แต่ก็จำยอมต้องปล่อยชายคนนั้นไป ต่อมาจึงได้รู้ว่าชายวัยกลางคนคนนั้นเป็นหมอผีอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกัน และถูกชาวบ้านที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากพ่อเฒ่า และชาวบ้านที่ให้ความนับถือพ่อเฒ่าหลายคน รู้ว่าหมอผีนั่นเป็นต้นเหตุทำให้พ่อเฒ่าต้องตาย ก็พากันโกรธแค้นและขับไล่ออกจากหมู่บ้านไป สาเหตุก็คงจะเสียผลประโยชน์จากรายได้ที่เคยได้รับจากชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือ เพราะพ่อเฒ่านั้นแกช่วยเหลือชาวบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ กลายมาเป็นเรื่องที่ต้องกำจัดพ่อเฒ่าให้พ้นทาง กะจะให้ชาวบ้านนั้นเห็นว่าตนเองนั้นเก่งกล้ากว่าพ่อเฒ่ามาก จึงได้ลงมือทำด้วยตัวเอง แต่กลับกลายมาเป็นสร้างความโกรธแค้นให้กับชาวบ้านแทน โดยที่คิดผิดอย่างมหันต์จนตนเองต้องถูกขับไล่ไร้ที่อยู่ แถมบ้านเรือนทรัพย์สินยังถูกชาวบ้านเผาเสียสิ้น จนต้องหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าแทน ด้วยความอาฆาตแค้นชาวบ้าน จึงได้กระทำตนเองด้วยอวิชชาเดรัจฉานที่ร่ำเรียนมา จนได้กลายเป็นเสือสมิง ด้วยการผูกจิตฝังหุ่นกับซากกระดูกเสือโคร่งที่นำมาเผาจนเป็นผงและนำมาปั้นเป็นหุ่นเสือ ฝังจิตตัวเองเข้าในหุ่นแล้วพุ่งทะยานออกไปในร่างของเสือโคร่ง โดยทิ้งร่างของตนไว้ที่ซ่อนในป่า เสือสมิงนั่นออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ กินทั้งเนื้อสดๆจากสัตว์ที่ล่า และเผลอกินเนื้อหนังของพรานที่ตกเป็นเหยื่อด้วย จนกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัว จนต่อมาก็เกิดหลงลืมกลับเข้าร่างตัวเองไปบ้าง พอมีสติก็รีบกลับเข้าร่าง เช่นนั้นหากว่าจำร่างเดิมของตนไม่ได้ ก็จะถูกสัตว์ร้ายกัดกินจนสิ้น ก็จะกลายเป็นเสือผีไปทันที หรืออีกอย่างก็ไม่ต่างจากตายไปแล้วนั่นเอง หมดฤทธิ์หมดเดชไปด้วย ไม่สามารถที่จะทำร้ายพรานที่ส่วนมากนั้น มีเครื่องรางของขลังติดตัวกันแทบทุกคน แต่วิชาอาคมในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ย่อมเหนือกว่าพรานทั่วไปแน่นอน อีกอย่างหมอผีในร่างของเสือสมิงก็ยังไม่อยากตายและกลายเป็นเสือผีแน่ๆ พอเริ่มมีเสือออกมาอาละวาด ชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้านก็ระมัดระวังตัวกันมากขึ้น พรานที่เข้าไปล่าสัตว์ต่างก็ช่วยกันหาวิธีที่จะล่าเสือให้ได้ หลายคนก็คิดกันว่าเสืออาจจะข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เพราะไม่เคยปรากฏว่ามีเสือในป่าแถบนี้มาก่อน แต่หากจะเข้ามาก็คงต้องอ้อมหน้าผาที่มีความยาวอยู่มากพอสมควร หรือไม่ก็ปีนขึ้นมาทางหน้าผา ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก จนมีพราน3คนไปพบเข้ากับหมอผีโดยบังเอิญ ในช่วงบ่ายๆของวันหนึ่ง ในขณะที่ยังอยู่ในร่างเดิม และพยายามจะเดินหนีอยู่ในระยะห่างๆ ไม่ยอมเข้าใกล้ แต่เป็นที่แปลกใจมาก เพราะผมเผ้าลุงลังเนื้อตัวสกปรก เหมือนไม่เคยอาบน้ำอาบท่ามาเป็นแรมปี กลิ่นสาบสางเหมือนกับซากศพ โชยมาเป็นระยะจากร่างของหมอผี ปืนที่อยู่ในมือของพรานทั้ง3คน ทำให้หมอผีไม่กล้าที่จะทำอะไร เพียงแค่รีบเดินหนีไปให้ไกลเท่านั้น ท่าทางของหมอผีทำให้พรานทั้ง3คนสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นคนที่มีวิชาอาคมมาก อาจจะทำอะไรที่ชาวบ้านคาดไม่ถึงก็เป็นได้ จึงได้แกล้งทำเป็นไม่ตามไป แต่สังเกตทิศทางที่หมอผีเดินไปไว้ในใจ ตามสัญชาตญาณการแกะรอยสัตว์ คงไม่ต่างจากคนเท่าไหร่ และหาทางตามไปห่างๆไม่ให้รู้ตัว หมอผีเองเมื่อเห็นว่ามีเหยื่อเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้ว ก็หาโอกาสที่จะฆ่าพรานทั้ง3คนเพื่อเป็นเหยื่อ โดยไม่ต้องออกไปล่าเหยื่อไกลๆอีก รู้ตัวเลยว่าถูกพรานทั้ง3คนนั้นตามมาเพราะความสงสัย เมื่อเห็นว่าหมอผีเดินหายเข้าไปในซอกหินเล็กๆ ไม่ห่างจากหน้าผามากนัก ที่เห็นเป็นชะง่อนหินกันฝนกันแดดได้เป็นอย่างดี คงเป็นที่ซ่อนตัวของหมอผีเป็นแน่ ก็แยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง หาต้นไม้ใหญ่ปีนขึ้นไปหลบซ่อนตัว คอยเฝ้าดูว่าหมอผีจะทำอะไรบ้าง และเป็นอย่างที่คิดกันไว้หรือเปล่า จนตะวันเริ่มพ้นยอดไม้เป็นสัญญาณว่ากำลังจะมืดค่ำลงหมอผีที่นั่งสมาธิอยู่ ก็นอนลงในที่ซ่อนตัวตรงชะง่อนหินสายตาของพรานทั้งสามคนก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่ทันที่จะละสายตาก็ปรากฏร่างของเสือโคร่งลายพาดกรตัวเคืองยืนตระหง่านอยู่ใกล้กับร่างของหมอผีที่นอนอยู่พรานทั้งสามคนรู้ได้ทันทีว่าเสือตัวนี้เกิดจากวิชาอาคมของหมอผีไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งและไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมันกำลังเดินออกไปหาพรานทั้งสามคนที่คิดว่าอยู่ไม่ไกลเช่นกันแต่หารู้ไม่ว่าพรานทั้งสามนั้นดักซุ่มดูอยู่แล้ว ปัง เสียงปืนกระบอกแรกของพรานที่อยู่ใกล้สุดส่งกระสุนพุ่งเข้าร่างเสืออย่างแม่นยำ แต่ทำได้เพียงแค่มันผงะเล็กน้อยเท่านั้นไม่ระคายผิวเสือสมิงตัวนี้แม้แต่น้อยมันคงจะรู้ตัวแล้วแต่พรานทั้งสามก็พยายามที่จะยิงอีกหลายนัดแต่ก็ไม่ระคายผิวเสือสมิงตัวนั้นเช่นเดิมคำรามร้องลั่นป่าด้วยความโมโหเดินวนไปวนมาเมื่อเห็นพรานทั้งสามคนแล้วแต่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากเช่นกันพรานทั้งสามตะโกนกันโวกเวกว่ายิงมันไม่เข้าจะทำยังไงดี จึงได้มีความคิดว่าต้องยิงไปที่ร่างของหมอผีให้ตายมันต้องหมดฤทธิ์แน่ร้องบอกกับพรานที่อยู่ใกล้ที่สุดและระยะไม่น่าที่จะพลาดให้จัดการกับร่างของหมอผีทันที เสือสมิงได้ยินก็ล้นลานวิ่งร้องคำรามด้วยความโกรธไม่คิดว่าพรานทั้งสามคนจะทำอย่างที่ตนนั้นกลัวมาตลอด พรานที่อยู่ใกล้ดึงเอาตะกรุดออกจากลำคอไปพันไว้ที่ปลายกระบอกปืนเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าร่างหมอผีคงจะไม่เหนียวเหมือนกับร่างของเสือสมิงแน่เพราะมันเกิดจากอาคม ปัง กระสุนพุ่งออกจากปลายกระบอกปืนพุ่งเข้าเจาะหัวของหมอผีอย่างแม่นยำด้วยระยะที่ห่างพอสมควรแต่ไม่มีทางที่จะพลาดกับเป้านิ่งแบบนี้แน่นอนเสือสมิงสะดุ้งเฮือกตกใจเตรียมที่จะวิ่งหนีพรานอีกสองคนก็สับไกปืนที่จ้องไว้อยู่ก่อนแล้วโดยมีตะกรุดพันอยู่รอบปลายกระบอกปืนเช่นกัน ปัง ปัง ร่างเสือสมิงนั่นล้มลุกคลุกคลานตามแรงประทะของลูกกระสุนร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่ยังคงลนลานที่จะวิ่งหนีสุดชีวิตไปข้างหน้าแล้วก็หายลับไปที่หน้าผาพรานทั้งสามรีบปีนลงจากต้นไม้ไปที่ร่างของหมอผี รีบหาไม้มาสุมเผาร่างทิ้งทันที ความมืดก็เริ่มที่จะปกคลุม จนพรานทั้งสามต้องปีนขึ้นไปทำนั่งห้างพักอยู่บนต้นไม้ เพราะไม่รู้ว่าเสือสมิงนั่นสิ้นฤทธิ์ไปจริงๆหรือไม่ จนรุ่งสางเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก จึงได้พากันเดินตามรอยเสือไปที่หน้าผา ก็พบเข้ากับหุ่นปั้นที่ตกอยู่กับพื้น จึงได้พากันทุบจนละเอียดแล้วก็โยนลงหน้าผาไป ต่อมาเมื่อเรื่องหมอผีนั้นกลายเป็นเสือสมิงมาฆ่าชาวบ้าน จึงได้ถูกเล่าต่อๆกันมาจากลูกหลานของพรานทั้งสามคน และชาวบ้านในสมัยนั้น